สวัสดีครับท่านผู้ชม ครับวันนี้เรามาเรียนรู้ นะครับ ปลายฝนต้นหนาว นะครับ เนื่องจากปลายฝนต้นหนาวจะมี ฝน มาประปรายนะครับ ในขณะเดียวกันช่วงกลางคืนนะครับกลางคืน ลาน้ำค้างก็มากับน้ำค้างด้วยนะครับปัญหาเกิดขึ้น กับต้นทุเรียนที่เป็นต้นกล้าหรือต้นทุเรียนขนาดเล็กนะครับ ซึ่งในสวนของผมก็เจอปัญหานี้เกิดขึ้นนะครับ ปัญหานี้ตามที่ศึกษานะครับที่ศึกษาจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ก็ ทราบว่านะครับ <coughs> การดูแลทุเรียน ต้นกล้าหรือทุเรียนเล็กที่มีปัญหาใบ เป็นจุดแบบนี้นะครับหรือใบออกเหลืองนะครับ ก็ มีหลายๆที่นะครับหลายๆสวนก็ ลงมาแสดงความคิดเห็นหลายๆท่านที่ เป็นเซียนหรือว่าเป็นมือเก่า ที่ประสบผลสำเร็จมาแล้วก็ เป็นเรื่องจิ๊บจ้อยประมาณนี้ก็ว่าอย่างนั้นนะครับ ก็คงจะเป็นเรื่องที่ ชาวสวนพะวงนะครับกลัวต้นทุเรียน ของเราที่รักนะครับก็อาจจะ ทำให้ต้น ทุเรียน ตายหรือว่า ไม่เติบโตเท่าที่ควร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นเรื่องจริงนะครับในสวนของผมก็มีเกิดขึ้นเหมือนกัน การเจริญเติบโตในช่วงปลายฝนต้นหนาว ต้นทุเรียนจะหยุดชะงัก นะครับแบบว่า การต่อยอดก็ลดลงนะครับ ซึ่ง เขายังไม่เคยเจอสภาพปัญหาที่ กลางวันแดดร้อนจัดกลางคืน อากาศหนาวเย็นมีน้ำค้างลงมา ที่ใบขณะนี้ก็ยังมีใบ เปียกชื้นอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ยังเปียกอยู่ ซึ่งเวลานี้ประมาณ 1 โมงเช้าก็ 7 นาฬิกานะครับ ก็ยังเปียกอยู่นะครับ ซึ่ง ใบที่โดนน้ำค้าง ที่หนักๆนะครับ ก็ ต้นไม่แข็งแรงหรือว่าไม่สมบูรณ์เต็มที่ก็ จะได้รับ อานิสงส์คือใบไหม้ด้วยนะครับ กลางวันแดดร้อนจัดกลางคืน หนาวเย็นนะครับ ซึ่งการปรับสภาพของต้นทุเรียนเล็ก ก็ แบบว่าเขายังไม่โตไม่แข็งแรงอยู่ก็ ค่อยๆดูแลกันไปนะครับ ซึ่งเมื่อนะครับ เมื่อผ่านปลายฝนต้นหนาวไปสักระยะหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เริ่มออกมาแล้วนะครับ คือเขาจะ ตัวยอดออกมาแล้วนะครับ ก็ เป็นธรรมชาติของต้นไม้ เกือบทุกชนิดนะครับ ถ้าเจอปลายฝนต้นหนาวก็จะมีใบจุดใบร่วง เป็นธรรมดานะครับ ก็ ถ้าผ่านไปแล้วเขาจะแตกยอดอ่อนขึ้นมานะครับ ไม่ใช่ไฟทอปธอร่านะครับ เป็นยอดอ่อนขึ้นมาแบบนี้ก็ เขาใบของเขาก็จะเปลี่ยนกลับมาเป็นใบที่สวยงามตามปกตินะครับ ในโอกาสต่อไป ซึ่งเราดูใน คลิปของผมไม่ใช่เฉพาะต้นทุเรียนนะครับ ต้นกล้วยต้นไม้ที่อยู่ตามธรรมชาติ ต้นสัก และไม้ประดับต่างๆ ก็ยัง เป็นนะครับ ใบไม้ใบหญ้าก็เป็นเหมือนกันนะครับ การเกิดราใบจุดในช่วงนี้นะครับ ครับตัวนี้ก็เป็นน้อยหน่อยนะครับ เขาอาจจะมีความแข็งแรง แต่ก็มีเหมือนกันนะครับนี่ตัวนี้นะครับตัวที่สอง นะครับราใบจุดนะครับ ครับ ที่เป็น ยอดออกมาก็พยายามจะออกมาอยู่แล้ว เขากระทบ ตอนกลางคืนอากาศเย็นกลางวันอากาศร้อนจัดแดดจัดนะครับ ซึ่งปรากฏการณ์เอลนิโยบวกเข้ามาอีกก็ยิ่งหนักเข้าไปอีกนะครับ ดังนั้น การดูแลทุเรียนก็ ถ้ามีสแลมนะครับ ก็เอาสแลมมา คุมจะได้ ดีนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ปรับนะครับตัวนี้ยังตั้งอยู่จุดเดิม ถ้าสแลมที่จุดที่ปรับแล้วก็คือจะต้องเอ็นประมาณ 45 องศานะครับด้านนู้นนะครับ ครับโอเคครับ เราจะปรับ ให้เป็น 45 องศา โดยใช้สแลม ป้องกันแดด ในโอกาสต่อไปเร็วๆนี้นะครับ ครับวันนี้เรามาเรียนรู้ในการดูแลทุเรียนนะครับในช่วงปลายฝนต้นหนาว ซึ่งเป็นปัญหาที่จุกจิกกวนใจนะครับ เนื่องจากเกิด ราใบจุด นะครับ ราใบจุดเกิดขึ้นนะครับ สำหรับต้นนี้นะครับ ต้นนี้เป็นแม่พันธุ์หมอนทองแคระนะครับ สั่งซื้อมาจากทางภาคใต้นะครับก็กำลังผลิยอดต่อยอด ออกมาแบบ เป็นที่น่าพอใจนะครับ ทุกช่อนะครับออกมา ก่อนหน้านี้ก็ได้ใส่ ปุ๋ยตามปกติ เคมี 2577 นะครับ ประมาณ 1 สัปดาห์ที่แล้ว นะครับ เราก็ ทุก 15 วันจะเริ่มใส่นะครับ ต้นนี้เพิ่งได้กิน 2577 เป็นรอบแรกนะครับก็ผลออกมา สวยนะครับยอดสวยนะครับทำให้ เจ้าของก็ มีความชุ่มชื้นในใจ <laughs> ประทับใจพอสมควรนะครับก็ดูว่า จะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นไหมในช่วง ปลายฝนต้นหนาวนะครับ เรามาดูความแตกต่างกัน จากต้นกล้าซึ่งเป็นพันธุ์พื้นเมืองนะครับ ตรงนี้นะครับ ใบ เป็นราใบจุดนะครับ ต้นนี้เป็นประมาณ 70-80% เลยนะครับ จะมีราใบจุด มาทำลาย นะครับทำให้ใบ ชะงักการเจริญเติบโต ยอดก็ไม่ค่อยจะเดินนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ ยังไม่ถึงปลายฝนต้นหนาวก็ ทำ แบบ การเจริญเติบโตแบบ 24 ชั่วโมงนะครับที่ยอดของเขาจะต่อเรื่อยๆ แต่พอกระทบหนาวปั๊บนะทบปลายฝนต้นหนาวกลางวันแดดร้อนจัดกลางคืน น้ำค้างเย็นนะครับก็ ทำให้การปรับสภาพของทุเรียน ในต้นเล็กที่ยังอ่อนแออยู่นะครับเป็นต้นกล้านะครับก็ เข้าราใบจุดเข้า เล่นงานเกือบทุกต้นนะครับ อยู่ที่สวนผมก็ประมาณ 80% ถ้าต้นไหนนะครับต้นไหนที่ ไม่เป็นราใบจุดก็จะเป็นออกซีดเหลืองๆนะครับเป็นเหลืองๆอยู่ข้างในนะครับสำหรับต้นนี้อายุมาจาก ร้านขายต้น พันไม้ก็สั่งซื้อมาจากสุราษฎร์ก็ มีอาการ ใบเหลืองเป็นจุดๆเป็นหย่อมๆนะครับ จะเห็นว่าเป็นใบจุดใบไม่ใช่ใบจุดนะครับเป็นจุด เหลืองเป็นหย่อมๆแต่ไม่เป็นราใบจุด นะครับสังเกตดูง่ายๆนะครับความแตกต่างกัน มีจุดเหลืองเป็นหย่อมๆนะครับ ซึ่งในโอกาสต่อไป การปรับสภาพ ให้เป็นใบเขียวเข้ม เต็ม 100% ก็จะมี ชุดใหม่ขึ้นมาแทนคือยอดนี้นะครับ ออกมาแล้วนะครับตัวนี้จะออกมาแทนนะครับ เกือบทุกยอดนะครับ ครับ กิ่งก้านสาขา ครับ ออกมาพร้อมที่จะมาแทนใบที่ซีดเหลือง ในโอกาสต่อไปแล้วนะครับ ครับ การดูแลก็ดูแลตามปกตินะครับให้ น้ำ สม่ำเสมอ ตามสภาพอากาศแห้งแล้ง จะเป็นเช้าเย็นหรือว่าวันเว้นวันก่อนในช่วงนี้ สักประมาณ1 เดือนก็ คงจะ อากาศเข้าที่ปกติก็ เราก็คงจะ ได้เห็นยอดทุเรียน ใบสวยๆออกมาให้ชมนะครับ ครับขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชม มาโดยตลอดนะครับก็ ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ สำหรับคลิปนี้ขอจบ เท่านี้นะครับ